อ่ะนั่งสมาธิ ภาวนา นี่เดินทาง มาจากพัทยา มาไกล ธรรมปฏิสันถาร ต้อนรับด้วยธรรมะ การปฏิสันถาร คือการต้อนรับขับส่งกัน เอาธรรมะนี่แหละเป็นของเลิศของประเสริฐ ธรรมะเป็นสิ่งจำเป็น ธรรมะเป็นของจำเป็น สำหรับทุกคน แต่ทีนี้ธรรมะเราก็ฟัง ฟังมามากแล้ว ซึ่ง ก็เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะของครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ธรรมะของเรา ธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็ดับทุกข์ ให้พระพุทธเจ้า ธรรมะของครูบาอาจารย์ก็ดับทุกข์ให้ครูบาอาจารย์ ธรรมะของเราก็ดับทุกข์ให้เรา เพราะฉะนั้นจะทำยังไง ธรรมะ จึงจะเป็นของเรา ก็ต้องอาศัย มีข้อปฏิบัติ เราได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้ว แต่การปฏิบัติ เรายังไม่ได้ทำ หรือว่า ทำยังไม่ได้ ตรงที่มันสำคัญ เราได้ยินได้ฟังมามากมายครูบาอาจารย์แสดงธรรมไว้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ ใน YouTube เปิดเข้าไป หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรมเอาไว้อุบาย วิธีการ ภาวนา มีมากมาย เราถูกกับจริต ครูบาอาจารย์องค์ไหนเราก็ฟัง แล้วก็ปฏิบัติตามท่าน ไม่ใช่ฟังเฉยๆนะ ฟังเฉยๆนี่ได้ ก็ได้อยู่ ก็ได้สัญญา คือความจำได้ หมายรู้ ฟังแล้วต้องลงมือปฏิบัติตาม ท่านพูดเรื่องตาก็ ก็ดูตา ท่านพูดเรื่องหูก็เอาใจของเราดูหูเนี่ยเห็นไหม นี่เรียกว่าปฏิบัติตามแล้วนะ ท่านพูดสิ่งใดก็ทำตาม ที่ท่านบอก มันจึงจะสำเร็จประโยชน์จึงจะได้ผล ไม่เช่นนั้นแล้วการปฏิบัติหรือว่าการฟังธรรมะ ก็จะได้จำเอา ตั้งแต่เรื่องราวต่างๆที่ท่านพูด เป็นธรรมะ ปริยัติธรรม เป็นปริยัติธรรม ไม่ใช่ปฏิบัติสัทธรรม ทีนี้จะทำยังไง จริงๆแล้วให้เราเข้าใจ เราเนี่ยไม่รู้จักธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือกาย กับใจของเรานี่แหละ ไม่ใช่อย่างอื่น ธรรมะคืออัตภาพร่างกายอันนี้ ในทางธรรมท่านเรียกว่ารูปธรรม ใจอันนี้ เรียกว่านามธรรม มีอยู่สองอย่างนี่แหละ มีรูปธรรมกับนามธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ มีอยู่ในตนในตัวของเรานี่ แต่เราไม่เข้าใจ ข้อปฏิบัติ เราไม่เคยปฏิบัติ ต่อธรรมะ ให้ถูกต้อง เราทำไปตามเรื่องตามราวของเรา เราปฏิบัติต่อ รูปธรรมก็คือ หาข้าวให้กิน หาน้ำให้ดื่ม หาผ้าผ่อนท่อนสบายให้นุ่งห่ม หาพัดลมมาเปิด นี่แหละ อำนวยความสะดวก แก่อัตภาพคือรูปรูปเนี่ย รูปธรรมอันนี้ เรา ดูแลอยู่ เราก็พอเข้าใจ แบบเรา ส่วนนามธรรมเนี่ย คือใจ เราไม่เข้าใจเลย เราไม่เข้าใจเลย เราไม่รู้รู้เรื่องรู้ราวเลยรู้แต่ว่าเสียใจ รู้แต่ว่าดีใจ รู้แต่ว่าทุกข์ใจ รู้แต่ว่าปลื้มใจ พวกเรารู้เท่านี้แหละ นี่แหละรูปธรรมกับนามธรรม ซึ่งสองอย่างนี้ เราปฏิบัติไม่ถูก จึงได้มีความทุกข์กันนะ เราจึงได้มีแต่ความทุกข์ จริงๆแล้วธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เข้าใจ ตามความเป็นจริง เราไม่เข้าใจตามความเป็นจริง เราจึงเป็นทุกข์ รูป รูปธรรมมันเกิดมาเพื่อแก่ เพื่อเจ็บเพื่อตาย เพื่อวิโยคพัดพราก แต่พวกเราไม่เข้าใจ เกิดมาแล้ว ไม่ต้องการให้มันแก่ ไม่ต้องการให้มันเจ็บ แล้วก็ไม่ต้องการให้มันตาย ไม่ต้องการให้วิโยคพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่รักเนี่ย นี่ นี่แหละ เนี่ยเราเข้าใจไม่ถูก เราจะทำยังไง เมื่อเราเข้าใจไม่ถูกแล้วจะทำยังไง ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ปฏิบัติ ใจ ปฏิบัติใจให้สงบ ถ้าใจไม่สงบแล้ว ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้านี้ ก็กลายเป็นโลก ถ้าใจสงบแล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าในปัจจุบันนี้เป็นธรรม นี่แหละมันสำคัญตรงนี้แหละ ก็อันเดียวกัน แต่ มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่ ถ้าจิตใจสงบลงไป สิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยเป็นธรรม ถ้าใจไม่สงบสิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยเป็นโลก นี่แหละเป็นอย่างนั้นแหละ ทีนี้ทำยังไง ใจจึงจะสงบ ทำยังไงเราถึงจะทำจิตใจดวงนี้ให้สงบ มันเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะว่า ใจดวงนี้นะมันเคยท่องเที่ยว เกิดดับอยู่ นับไม่ถ้วน ท่านจึงกล่าวว่าภพน้อยและภพใหญ่ ภวาภเว ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ภพใหญ่เนี่ยเราก็ไปมามากแล้วล่ะเราเกิดมาตั้งแต่พร้อมกันกับโลกนี้ จิตดวงนี้นะเกิดมาพร้อมกันกับโลกนี้แล้วก็หลงอยู่ในโลกนี้ เมื่อหลงอยู่ในโลกนี้แล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในภพใหญ่ แล้วก็เกิดเป็นนั่นแล้วก็เกิดเป็นนี่ สารพัดที่จะเกิด อันนี้คือภพใหญ่ภพใหญ่หมายถึง อัตภาพร่างกายนี่มันแตกดับลงไปแล้วก็ จิตใจก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ย้ายภพใหม่ภูมิใหม่ อันนี้ภพใหญ่ ส่วนภพน้อยเนี่ย ที่เป็นเหตุให้เกิดภพใหญ่เนี่ย เกิดวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ทางด้านจิตใจของเราเดี๋ยวก็เกิดความชอบ เดี๋ยวก็เกิดความไม่ชอบ เห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าภพ ภวะคือภพ ภวังคือภพ นี่ ตรงนี้แหละภวะ เรียกว่าภพ จิตใจของเราไปยินดี ในสิ่งใดก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นถือมั่นในสิ่งนั้น มีความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุให้เกิดภพ ภพน้อยแล้วก็เป็นภพใหญ่ มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ความถือมั่น เนี่ยภพน้อยภพใหญ่เราก็เปลี่ยนกันสลับกันแต่ภพน้อยเกิดวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้กี่เรื่องกี่ราว ในจิตใจของเราเนี่ย เกิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับ เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เราจะทำยังไงจิตใจเมื่อมันท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่อยู่อย่างนี้ เราจะทำยังไง จะหยุดมันได้ จะระงับมันได้ ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอน วิธีการพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนวิธีการ สมถะภาวนา สมถะ คืออุบายสงบใจ ทำยังไงจิตใจถึงจะเข้าถึงความสงบ นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เราก็ฝึกมานานแล้ว เรื่องฝึกเราฝึกมานาน หัดมานาน แต่ว่า มันไม่สงบ เพราะอะไรพุทโธพุทโธเราก็ว่ามานานแล้ว บริกรรมพุทโธพุทโธเราก็ว่ามานานแล้วแต่เราไม่มีแยบคาย เราไม่มีอุบายที่จะให้จิตของเรามันตั้งมั่น เราก็ว่าไปตามที่เพิ่นสอน ท่านว่าพุทโธเราก็ว่าพุทโธเหมือนกัน ก็ว่าไปเรื่อยๆแต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังไม่สงบทำมาหลายปีแล้ว จิตก็ไม่สงบรวมลงสักทีเนี่ย มันยาก ตรงนี้แหละ มันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วมันก็ยากมากด้วย แล้วทำไง ให้มีอุบาย มีวิธีการก็คือ ถ้าจะภาวนาให้สงบ ตอนนี้ สมมติว่าเราลืมตา เราลืมตาขึ้น ตานี่มันจะมองเห็นรูป เห็นรูปคนรูปสัตว์รูปสิ่งนั้นสิ่งนี้ พอลืมตาขึ้นปุ๊บมองเห็นเลยมองเห็นทุกอย่างอยู่ตรงหน้าเรานะมองเห็นทุกอย่าง แต่พอเราหลับตาปุ๊บ อายตนะ ปิดแล้ว คือตาเนี่ยปิดลงไปปุ๊บแต่ อายตนะภายใน คือใจ เปิดขึ้นมา พอหลับตาปุ๊บเนี่ย จะเห็นจิต เห็นอาการของจิต นี่แหละมันสำคัญตรงนี้ เรื่องภาวนา มันสำคัญตรงนี้แหละ พอเราหลับตาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นจิตเลยแหละเห็นอาการของจิตเห็นจิตตรงที่มันเด่นอยู่ในปัจจุบันนี้ เด่นชัดอยู่นี่ เนี่ยที่รู้อยู่ในปัจจุบันนี้ นี่แหละให้กำหนดเอาอันนี้ เอาผู้ที่รู้อยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าเราจะรู้เฉยๆเนี่ย สติสัมปชัญญะเรามันมีน้อย จึงต้องอาศัยคำบริกรรม ลมหายใจก็ได้ หรือคำบริกรรมพุทโธพุทโธก็ได้ เอาผู้ที่รู้อยู่ภายในนี้เป็นผู้บริกรรม เอาผู้ที่รู้อยู่ภายในนี้เป็นผู้บริกรรม เมื่อเอาผู้รู้อยู่บริกรรม พุทโธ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  เมื่อสติมันอ่อน ก็เป็นเรื่องธรรมดา เราฝึกใหม่ หัดใหม่ก็เป็นเรื่องธรรมดา อารมณ์มันรุนแรง อารมณ์ไหนที่มันคล่อง จิตใจเรามันไปคล่องอยู่กับเรื่องราว ต่างๆที่ผ่านมาวันนี้ เรื่องใดที่จิตมันเข้าไปยึดถือ จิตมันซึมซาบเรื่องนั้นจะปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราไม่รู้ตัวมันก็จะคิดไปเองอ่ะคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเรารู้ตัวปุ๊บมันก็จะหยุดนะ มันก็จะหยุดแล้ว ใหม่ๆก็จะต้องเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ จิตเนี่ยมันไม่ยอมหยุดอยู่กับที่เนี่ยเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือวิธีการฝึก แล้วก็ประคับประคองพยายามอยู่เรื่อยๆตั้งสติ รู้อยู่ภายในนี่เอาผู้รู้ในภายในนี่เป็นผู้บริกรรมไปเรื่อยๆไม่นาน ในที่สุด จิตก็จะรวมลงเป็นสมาธิได้ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้คือสิ่งที่ สำคัญในการประพฤติปฏิบัติถ้าเรามีจิตใจแน่วแน่ที่จะปฏิบัติอยู่อย่างนี้ รับรองว่าไม่นาน จิตสงบลงได้แน่นอน ขอให้ฝึกให้หัด จิตต้องสงบลงให้ได้ นี่แหละเมื่อเราใช้อุบายมีอุบายในการฝึกฝนอบรมจิตใจอยู่อย่างนี้ในที่สุดจิตก็สงบระงับลงเป็นสมาธิ บางคน ทำไม่ได้ ทำไมถึงทำไม่ได้หนึ่งไม่มีอุบาย ในการฝึกฝนอบรมจิตใจไม่มีอุบาย ไม่มีวิธีการไม่มีแยบคายไม่รู้จักสังเกต ว่าทำยังไง เป็นยังไงมันถึงไม่สงบ ไม่รู้จักสังเกต แต่ถ้าผู้ที่รู้จักสังเกตอ่า เป็นอาการเนี่ยเพราะว่าสติมันอ่อน พอ กำหนดดูไปเรื่อยๆแล้วมันก็ พอเริ่มจะ ขาดสติแล้วมันก็จะไป เคิมๆสักหน่อยมันก็จะไป ถ้ารู้จักสังเกตมันจะเห็นพอเห็นแล้วมันรู้ตัวมันก็หยุดแล้ว บางครั้งมันก็ไม่หยุด รู้ตัวแล้วมันก็ไม่หยุด เพราะว่าบางที บางครั้งเนี่ย สมัยก่อนนี่บวชใหม่ๆบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธตั้งแต่เริ่มน่ะ นั่งสมาธิหลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็บริกรรมภาวนา พุทโธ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 อย่างนี้ พุทโธมันไม่อยู่นี่ มันไม่รู้อยู่นี่ มันพุทโธไปข้างนอก กระแสจิตมันไป เรื่อยๆพุทโธอยู่พุทโธอยู่นะไม่ได้หยุดนะแต่มันพุทโธออกไปรอบโลกรอบสงสารไปนะคิดไปไหนก็ไม่รู้ ไปกับคำว่าพุทโธพุทโธนี่แหละไปด้วยกัน ไปเรื่อยๆนั่งอยู่เป็นชั่วโมง นั่งอยู่นานเป็นชั่วโมงมันค่อยๆหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา หดเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาถึงกาย แล้วมันก็สงบลงนี่แหละถ้าเราทำไม่หยุดมันก็จะรู้จักสังเกตอ่ะ ถ้าเรารู้จักสังเกต มันจะค่อยๆได้ความสงบ รู้จัก จิตมันสงบรวมลงเป็นสมาธิได้ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ อุบายในการฝึกฝนอบรมจิตใจอันนี้พุทโธมันเราไปข้างนอกแต่ทีนี้ถ้าเราพุทโธอยู่ข้างในนี่ มันจะสงบง่ายไม่นานไม่เป็นชั่วโมงขนาดนั้น ไม่เป็นชั่วโมงขนาดนั้นประคับประคองอยู่นี่รู้อยู่ภายในนี่ พุทโธพุทโธอยู่ข้างในนี่ ไม่ออกไปไม่ส่งออกไปไม่ปล่อยให้กระแสจิตออกไปข้างนอก ในที่สุด เดี๋ยวเดียว ถ้าแน่วแน่จริงๆไม่เกินสิบนาทีหรอก จิตมันจะ เบาแล้วกายมันจะเบาแล้ว จิตจะมาตะลึงจังงังอยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ในที่สุด จิตเขาจะบริกรรมเอง เบื้องแรก เราเป็นผู้พาจิตบริกรรมพุทโธพุทโธ พาไอ้ผู้ที่รู้อยู่นี่แหละบริกรรม เราเป็นผู้พาเขาบริกรรม เมื่อภาวนาไปเรื่อยๆมีสติแน่วแน่ขึ้นเขาจะเป็นผู้พาเราบริกรรม เราจะพาเขาหนีไปไหนเขาก็ไม่หนีนี่เรียกว่าจิตมันวิตกเอาเอง จิตมันได้วิตกวิจารเอาเอง ในที่สุด เมื่อจิตไม่ยอมหนีไปที่อื่นเอาหนีไปไหนมันก็ไม่ไป มันก็บริกรรมของมันเองดูของมันเอง ในที่สุดจิตก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาแล้วก็รวมลงเป็นสมาธิได้ในที่สุดนี่แหละ แน่วแน่เข้าไป เป็นฌานเป็นสมาธิเข้าถึงผู้รู้ จริงๆตอนนี้ผู้รู้ปลอม ตอนนี้พุทโธก็พุทโธปลอมพุทโธปรุงแต่ง เราปรุงแต่งเอา เราเป็นผู้ปรุงแต่งคำว่าพุทโธพุทโธนี้เราเป็นผู้ปรุงขึ้นมา แต่เมื่อ ปรุงจน นานจน จิตมันไม่ไปไหนแล้วมันเริ่มแน่วแน่แล้ว จิตเขาจะพุทโธของเขาเอง บริกรรมเขาก็บริกรรมเองหยุดบริกรรมเขาก็หยุดเอง รู้อยู่คนเดียวเขาก็รู้เองแน่วแน่อยู่คนเดียวเป็นอยู่คนเดียวของเขาเอง นี่แหละ เรียกว่า เข้าถึงพุทโธจริงๆจิตเข้าไปแน่วอยู่ลำพังเจ้าของจิตดวงเดียวทิ้งกายเลยทีนี้นะ เนี่ย เมื่อทำไปเรื่อยๆร่างกายอันนี้หายไปเลย จิตรวมลงเป็นสมาธิแน่วแน่อยู่ที่จิต นี่แหละเรียกว่าเข้าถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราปฏิบัติเข้าถึงตรงนี้ได้ สิ่งที่คอย ก่อกวน อยู่ภายนอกเป็นเป็นเรื่องภายนอกแล้วนะ สิ่งที่ก่อกวนจะกลายเป็นเรื่องภายนอกแล้ว เพราะปกติแล้ว บางคนภาวนาไม่ได้ เพราะว่ามีสิ่งอื่น มาอาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ด้วย มีสิ่งอื่นมาอาศัยอยู่ในกระแสจิตของเราด้วย พอภาวนาเนี่ยพอว่าพุทโธพุทโธรูปเนี่ยมันพาเราออกไปข้างนอกแล้ว พวกนี้มันพาเราออกไปข้างนอกไปรู้นั่นเห็นนี่แสดง กิริยาท่าทางต่างๆแปลกๆออกมา นี่แหละ มี มีผู้อื่น ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว ในอัตภาพร่างกายอันนี้มีผู้อื่นอาศัยอยู่กับเราด้วย แม้กระทั่งในกระแสจิตเนี่ยยังมีจิตอื่น ไม่ใช่จิตเราล้วนๆนะ จิตเราก็มีอยู่ จริงๆแล้วจิตเราก็มี จิตสัตว์อื่น ก็มี ก็มีอยู่ในนี้ ท่านจึงกล่าวว่า สัพเพ ธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตน แม้กระทั่งความคิด เนี่ย ไม่ใช่เรา บางทีอาจจะเป็นความคิดของผู้คนอื่นก็ได้ความคิดของสัตว์อื่นก็ได้ เพราะว่าในอัตภาพร่างกายอันนี้ ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว เราเนี่ยโมเม คิดว่าร่างกายอัตภาพอันนี้น่ะตัวตนอันเนี้ยเป็นตัวตนของเรา เราเกิดขึ้นมาเราก็เห็นอันนี้รู้รู้ความมาพ่อแม่ก็บอกว่า ร่างกายอันนี้เป็นของเรา ใครๆก็ว่าเป็นของเราทั้งนั้น ร่างกายอันนี้ แล้วเรามาพิจารณาดูดีใช่ไหม จริงไหม ใช่ของเราจริงไหม ใช่เป็นสมบัติของเรา โดยแท้จริงไหม เรามาพิจารณาดู ถ้าเป็นของเราจริง เราว่าเราเกิดมาเราก็เห็นอันนี้ว่าเป็นสมบัติของเรา ลองถามพยาธิ ที่อยู่ในท้องในไส้เราดูสิ มันจะตอบว่าร่างกายอันนี้เป็นของเราหรือเป็นของมัน พยาธิมันก็ว่าร่างกายอันนี้เป็นของมันเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม เราอย่าคิดว่าเป็นของเรานะเนี่ย เขาก็ยังคิดว่าเป็นของเขาเหมือนกัน พยาธิอะ สัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในมันเกิดอยู่บนหัวเราเนี่ยเหาเนี่ย มันเกิดอยู่บนหนังศีรษะเราเนี่ยมันก็ว่า บนหนังศีรษะบนหัวเราเนี่ย เป็นร่างกายของมันเป็นสมบัติของมันเหมือนกัน นี่เห็นไหม เนี่ย แม้แต่กระทั่งในจิตใจ สัตว์อื่นที่อาศัยอยู่ในนี้แหละ ที่อาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายของเรานี่แหละ มันคิด ขึ้นมา มันคิดขึ้นมา เราอยู่ใกล้กันกับมัน เรามันก็อยู่ใกล้ๆกับจิตเรานะเราก็นึกว่าเป็นเราคิดเอง เราก็ไม่เข้าใจเราก็นึกว่าเป็นเราคิดเอง เหมือนอย่างคนที่มีพยาธิในท้องเยอะๆ คนที่มีพยาธิ ในท้องเยอะๆได้กลิ่นคาวเลือด ได้กลิ่นคาวเลือด ความรู้สึกน้ำลายไหลก็ออกมา เนี่ยพวกพยาธิเยอะๆเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวเราเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอก เราไม่ได้คิดอะไร แต่พยาธิอยู่ข้างในมันได้กลิ่น มันทำให้เราเกิดน้ำลายไหล เนี่ยเห็นไหม อยากจะกิน ได้กลิ่นคาวเลือดได้กลิ่นคาวเนื้อ มันอยากจะกินน้ำลายสอออกมาเลยเนี่ย นี่แหละ เราก็รู้เราก็นึกว่าเราเป็นเราอยากจะกิน แต่จริงๆสัตว์ที่อยู่ภายในท้องเราเนี่ยอยากกิน มันได้กลิ่น นี่แหละเราไม่เข้าใจเราไม่ได้พิจารณา เราจึงนึกว่าอัตภาพตนตัวนี้เป็นของเราจริงๆมันเป็นของคนอื่นด้วยไม่ใช่แต่ของเราเหมือนเราอยู่ในโลกนี่แหละเรานึกว่าโลกนี้เป็นของเรา คนอื่นเขาก็ว่าโลกนี้เป็นของเขาเหมือนกัน นี่ สัตว์ที่มันอาศัยอยู่ในกายนี้มันก็ว่ากายนี้เป็นของมันเหมือนกัน นี่แหละเราไม่เข้าใจ เราให้เราพิจารณาดูดีๆ เนี่ย เมื่อเรา ภาวนา จนจิตใจสงบระงับแล้ว สิ่งที่อาศัยอยู่ในนี้จะเป็นบุคคลภายนอก สิ่งที่มีรูปก็ดี ที่อาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ จะกลายเป็นสิ่งภายนอกไป ร่างกายอันนี้เป็นสิ่งภายนอกถ้าจิตมันได้รวมลงไปแน่วแน่อย่างนั้นน่ะร่างกายอันนี้ไม่รู้หายไปไหน นี่เป็นของภายนอกไปเลย นี่เห็นไหม เป็นของอื่น พอจิตมันได้ลงไปอย่างนั้นน่ะร่างกายอันนี้เป็นคนอื่นเป็นของอื่นไปแล้ว เป็นของอื่นแล้ว ไม่ใช่เราแล้ว อยู่คนละที่แล้ว เห็นไหมล่ะพอจิตรวมแน่วแน่เข้าไป อัตภาพร่างกายอันนี้เป็นคนอื่นไปแล้ว แต่ถ้าถ้าจิตไม่รวมน่ะเป็นเราอยู่นี่เห็นไหมนั่งอยู่นี่จิตมันไม่รวม ร่างกายนี้เป็นร่างกายของเรา พอจิตรวมปุ๊บร่างกายนี้เป็นคนอื่นเลย เห็นกับตาเลยนะเนี่ยขอให้ฝึกฝนอบรมจิตใจเข้าไปเห็นสิ่งที่แทรกแซง ทางร่างกาย ก็หายไปหมด แม้กระทั่งสิ่งที่แทรกแซงทางด้านจิตใจ ทำให้เรา วิบัติขัดข้องบางทีอยากจะร้องก็ร้อง ตัวเราเนี่ยไม่ได้อยากร้องหรอกแต่ปากมันร้องออกมาเอง พูดออกมาเองแสดงกิริยาท่าทางออกมาเอง อันนี้คนอื่น ที่อยู่ด้วยกันกับเรา เขาแสดง ไอ้เราเนี่ยมีสติอยู่นะเราไม่ได้อยากจะพูดนะแต่ปากมันพูดออกมาเองเห็นไหม นี่แหละแต่พอจิตรวมลงเป็นสมาธิปุ๊บ อาการเหล่านี้จะหมดไปหายไปเลย เหลือแต่จิตดวงเดียว อันเนี้ยจิตเรา เหลือแต่จิตดวงเดียว นี่แหละให้ภาวนาอย่างนี้สิ่งต่างๆจะปราศนาการไปหมด สิ่งที่เคยเป็นก็จะหายไปหมดเลย โรคผีโรคอะไรหายหมดเลย ไม่ต้องสงสัย ขอให้จิตรวมลงเป็นสมาธิเท่านั้นแหละ ขอให้เข้าถึงผู้รู้จริงๆได้ นั่นแหละหาย ตอนนี้เราผู้รู้ปลอม รู้ที่ปรุงแต่งขึ้นมาเอง ยังไม่เข้าถึงผู้รู้จริง ถ้าเข้าถึงผู้รู้จริงแล้วก็สิ่งต่างๆหายหมดเลย อัตภาพร่างกายอันนี้ก็หายหมดเลย ความคิดความนึกหายไปหมดเลย นี่แหละ แน่วอยู่ภายใน นี่แหละขอให้ปฏิบัติให้เข้าถึงตรงนี้ สิ่งต่างๆจะปราศนาการไป โดยปริยาย อย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้แหละเรียกว่าสมถภาวนา ขอให้ประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าถึงให้จงได้ เอาวันนี้พูดให้ฟังเท่านี้แหละ พอสมเหมาะสมควร เป็นเครื่องธรรมปฏิสันถาร พอให้ได้รู้จักแนวทางปฏิบัติ พอรู้จักเอาตัวรอดได้ เพราะว่าทางพัทยาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เยอะมาก ไม่รู้เขาไปเอาอะไรกันมา สารพัดน่ะ เจ้าพ่อเจ้าแม่สารพัด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากพุทธศาสนา ถ้าเราอยากจะดีขึ้น อยากจะหายก็ไหนๆก็ไปเอามาแล้วจะทำยังไง ทำยังไงถึงจะหาย นี่แหละวิธีที่จะหาย ก็คือปฏิบัติให้เข้าถึงผู้รู้จริงๆ ให้เข้าจิตสงบรวมลงเป็นสมาธิจริงๆ หายอย่างไม่ต้องสงสัย เอาขอสมมติยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้